มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เศรษฐีใจบุญแจกไข่ ข้าว สามสิบ ตัน ช่วยเหลือชาวบ้านที่เดือดร้อนค่ะ ไม่ทิ้งกันนะคะ ใครเดือดร้อนเอาไปเลยค่ะ เมื่อวันที่ ยี่สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่บริเวณหมู่ที่สี่ หน้าพระลาน อำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดสระบุรีนะคะ บริษัท แอมเพอริสโตน จำกัด โดยนายอธิพัฒน์ หรือว่าเสี่ยบี อริยพิทักษ์เดชา พร้อมด้วยครอบครัวนะคะ ร่วมกันแจกไข่จำนวน เก้าหมื่น ฟอง ข้าวสารจำนวน สองพัน ถัง หรือว่า สามสิบ ตันนะคะ เป็นจำนวนเงินทั้งสิ้น เจ็ดแสนห้าหมื่น บาท ให้กับประชาชนชาวบ้านในพื้นที่ตำบลหน้าพระลาน อำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดสระบุรี ทั้ง สิบสอง หมู่บ้านที่ประสบปัญหาช่วงวิกฤตโควิด สิบเก้า ค่ะ โดยแจกให้กับประชาชนที่มีสำเนาทะเบียนบ้าน อยู่ในเขตพื้นที่ตำบลหน้าพระลานนะคะ แจกข้าว ทะเบียนบ้านละ หนึ่ง ถัง หรือว่า สิบห้า กิโลค่ะ ไข่ สิบ ฟอง ซึ่งชาวบ้านจะต้องเดินผ่านจุดคัดกรอง แล้วก็ต้องสวมหน้ากากอนามัยทุกคนนะคะ จากนั้นจะมีการตรวจวัดอุณหภูมิ พร้อมกับล้างมือด้วยเจลค่ะ จากนั้นก็จะผ่านการตรวจสำเนาทะเบียนบ้าน โดยให้หนึ่งทะเบียนบ้านต่อหนึ่งชุด โดยทิ้งระยะห่าง สอง เมตรนะคะ ซึ่งจะมีเจ้าหน้าที่กู้ภัยและก็เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครอง คอยดูแลอำนวยความสะดวกนะคะ และมีชาวบ้านในเขตพื้นที่ตำบลหน้าพระลานมาเข้าคิวต่อแถว เป็นจำนวนมากเลยค่ะ ทางด้านนายอธิพัฒน์หรือว่าเสี่ยบี กรรมการบริษัท แอมเพอริสโตน จำกัดนะคะ กล่าวว่าทางด้านบริษัท แอมเพอริสโตน จำกัด เนื่องจากเห็นว่าประเทศไทยนั้นเกิดวิกฤตโควิด สิบเก้า และมีพี่น้องประชาชนได้รับความเดือดร้อนนะคะ จึงมีความประสงค์ที่จะแจกข้าวสารแล้วก็ไข่ ให้กับพี่น้องตำบลหน้าพระลานจำนวน สามสิบ ตัน และไข่จำนวน เก้าหมื่น ฟองค่ะ เพื่อเป็นการแบ่งเบาภาระให้กับรัฐบาล และครอบครัวของพี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบ ซึ่งทางบริษัทได้ทำการแจกข้าวสารให้กับพี่น้องประชาชน ที่ตำบลหน้าพระลานทุกปี ซึ่งปีละประมาณ สี่สิบห้า ตันค่ะ ซึ่งในเขตตำบลหน้าพระลานนะคะ มีชาวบ้านอาศัยอยู่กว่า หกพัน ครัวเรือนนะคะ และในวันนี้จะทำการแจกเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนจำนวน สองพัน ครัวเรือน แต่ถ้าสถานการณ์โควิด สิบเก้า ยังไม่ผ่านพ้นไป ในเดือนพฤษภาคมทางบริษัทจะทำการแจกกับพี่น้องประชาชนอีกครั้ง ให้กับประชาชนที่ยังไม่ได้รับในวันนี้นะคะ เสียงของนายอธิพัฒน์หรือว่าเสี่ยบี อริยพิทักษ์เดชา กรรมการบริษัท แอมเพอริสโตน จำกัดได้กล่าวค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ